สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เราอยู่ใน วิญญาณไททัน part ที่สี่กันแล้วนะฮะ โอเค รอบที่แล้วผมมาค้างกันตรงนี้เนาะก็ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงและไม่ดีหรอดีรอ อืม มาเรามาลุยกันเลยเอาข้างบนก่อนดีกว่าไหม ตรงนี้ดีกว่า จากสภาพก็เกมน่าจะ น่าจะจบสักหก part ได้มั้ง ที่ที่เดาไว้นะอาจจะจบประมาณหก part ยิงเลยเนี่ย อ๋ออ๋อติดกำแพง ยิงหนัวใช่ปะ โอ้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  เออ ลืมไปว่าไอ้ตัวนี้มันยิงธนู โอเคไม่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 มา จำไม่ได้ว่าตัวนี้มันยิงอะไรอ่ะคือ คือมันยิงธนูอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคต้องยิงลูกธนูได้ต้องยิงลูกธนูมันอีกทีหนึ่ง เออ โอเค โอ้ยเบาไปเออ โอ้โห คือคือเข้าใจแล้วว่าต้องยิงอะไรใส่มันโอเค เข้าใจแล้วว่าต้องยิงธนูใส่ตรงไหนของมันอีกทีนึง โอ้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  เออ อันอันนี้วางแผนกันคือคือจังหวะที่ยิงไปอ่ะคือเราต้องอยู่ใกล้ลูกธนูมันด้วยแล้วเราเราต้องอยู่ใกล้อ่ะลูกธนูเราด้วยหรือไม่ก็เออใช่หลักๆคืออยู่ใกล้ตัวลูกธนูลูกลูกธนูเราอ่ะต้องอยู่ใกล้ตัวเราเออ เราถึงจะยิงมันทันเนี่ยแหละเนี่ยแหละแผน เออ เออ สักรอบหนึ่ง นี่เด้ กว่าจะได้เอา เออได้สักที โอ้ย อืม เอ้ย เอ้ยกว่าจะได้ อืม อืม โมโห ยิงยากยิงเย็นปักห้านี่อ่ะฮะตัวที่สองกันรู้สึกจะอยู่ข้างในนี้ปะ อยู่ข้างในนี้ปะน่าจะอยู่ข้างในนี้แหละถ้าจำไม่ผิดอืม เดี๋ยวนะ เอ่ออันนี้ ทำอะไรวะยิงนี่ปะ ใช่ นี่แล้วเราก็ลงไปข้างล่างตรง นี้ เข้าสู่ลานบอสไฟ หีบ ยิงปะนี่ไง อ๋อต้องหลบต้องหลบ ต้องคอยหลบมันดีๆ เฮ้ยติดเหรียญ ติดเหรียญเมื่อกี้เนี้ยติดล่องเหรียญ ไม่ตายเถอะ มันนี่เด้ จะไปยากตรงไหนกันเชียว ก็ กูเดินไปหามันทำไมวะเนี่ย สกิดเรียก เออ เออ อ๋อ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 โอเคโอเค โอเค คือมันหายตัวปุ๊บจะกระโดดสองครั้งแล้วก็อ้าปากยิงเหรียญเราต้องยิงในปากมัน โอเคเข้าใจละ อืม หายตัวปึ๊บโผล่มากระโดดสองหนึ่งสอง นี่แน่ บอกแล้วจับแพทเทิร์นได้มันก็ง่าย ของแบบนี้ อือหือ ไงล่ะ นี่เนี่ย โอเคโซนนี้ผ่านไปแล้วนะฮะสองตัวเราไปหาทางไปต่อกัน แถวนี้ปะ นี่ไงตรงนี้ รู้สึกต้องไปสุสานปะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่โซนสุสานแน่เลย นี่ปะอ่านี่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 สุสานนี่ไง อ่ะถือว่า part นี้แถมให้แล้วกันมาเอาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่ามา อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อนว่าตัวนี้อยู่ไหน อ๋ออ๋อเห็นแล้ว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 เห็นตำแหน่งมันแล้ว ฉันเห็นตำแหน่งแกแล้วนะ ปึ๊บ อาวุธได้ไงปึ๊บ ถามตัวเองทำไมไม่กิ้งขึ้นบน เอ๊ะ ทำไมไม่กิ้งขึ้นบน ยิงดักไปตรงนู้น ชึบ เออ ไงล่ะ อืมดึงเน้นๆ ผ่านเป็นที่เรียบร้อย ขอดึงเน้นๆนี่ เป็นได้แค่หน้ากากลอยได้อย่ามาแหยม โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง มันชี้ไปทางขวา แสดงว่าอยู่แถวๆนี้อะดิใช่ไหมไม่ใช่นี่เหรอ อ๋อ เข้านี่ขึ้นตรงนี้โอเคแล้วก็เข้าตรงนี้ ทำไมมันเดินไกลจังเลย ทำไมตัวนี้เดินไกลจังเลย บอสตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอถามจริงเฮ้ยถามจริงตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอใช่ปะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหรอไฟกับมันตรงนี้เหรอ ใช่เปล่า แถวนี้ปะ เออใครพูด อ่า Doctor Broken Soul วิญญาณที่แตกหัก อะไรสักอย่าง Doesn't come that as last มันอารมณ์เหมือนแบบมาพูดให้ฟัง The Pet High Soul in the in death อะไรวะเนี่ยแปลผิดแปลถูกโทษด้วยนะฮะ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เดินนะ อ๋ออ๋อมันเดินเองของมัน อ่าฮะ ฉันหวังว่า อาจจะเป็นสิ่งที่ผิด หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ อ๋อลูกตานี่คุยกับเราเหรอเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้มันเป็นเอ่อมันเป็นเหมือนวิญญาณดวงเนี้ย โซโซดวงเนี้ย คือมันเหมือนมันมันคุยกับเราอะเออ ผมก็อาจจะแปลแปลผิดแปลถูกเป็นบางคำอะเนาะเพราะว่ายังไม่ชินกับการแปลภาษาอังกฤษจริงๆเลย คือคือเรียกง่ายๆยังไม่ชินกับการแปลภาษาอังกฤษแบบจริงๆจังๆอะอ่าต้องเรียกอย่างนี้ ตรงไหนวะ นี่ปะ อ่าใช่ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ โอเค ตามองตามอ่ะนี่แสดงว่าเขายอมรับชะตากรรมที่ เราจะทำลงไปเนาะ คือ ที่เขาพูดออกมามันเหมือนแบบ คงจะเป็นแบบ อ่าประมาณว่า เออคงไม่ได้มีแบบ อ่าจะเรียกว่าไง เหมือนเหมือนแบบเป็นตัวเขาเองอาจจะเป็นวิญญาณที่แตกหักอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ โอเคถึงไม่สมบูรณ์แบบยังไงเราก็จะขอดวงวิญญาณนายไปแล้วกัน มาเข้ามาที่ตัวเราดีกว่า สู่สุคตินะ คือ โซโซดวงนี้เหมือนพยายามอธิบายให้ให้เราเข้าใจว่าเออ ตัวเขาอาจจะเป็นวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยหรือหรืออาจจะเป็น ประมาณแบบถ้าถ้าจากที่ผมแปลคร่าวๆนะคือเขาอาจจะอาจจะบอกว่าแบบ อ่าตัวเราเองหรือตัวเขาเองเนี่ยแหละอาจจะเป็นวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์แบบหรือแบบเป็นวิญญาณที่แบบ แตกหักอะไรอย่างเงี้ย มั้งนะคือคือไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมยังยังแปลอังกฤษไม่ค่อยถูกอ่ะ อ่ะ คือคืออ่านอ่านพออ่านได้นะอ่านได้แต่ว่าเรื่องแปลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแปลได้ไม่กี่คำอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแปลผิดแปลถูกไปบ้างนะฮะ โอเคเราลงมาตรงนี้ มาทางนี้ อันนี้น่าจะหมดละมั้งสองตัวนี้ แถมไหม แถมทางต่อแล้วกันนะเออแต่ก็ ให้มันรู้สึกแปลกๆบางอย่างมันมันเหมือนแบบ ไม่แน่ใจเด็ก น่าดูจากตัวเขาก็คือเฮ้ยหรือว่า เดี๋ยวนะไออันนี้มันคืออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อถ้าถ้าถ้าดูไม่ผิดคืออาจมันมันอาจจะเป็น ตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่ไอ้นั่นอะตำแหน่งสปอนบอสหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางลับทางอะไรด้วย ใช่ป่าวะแผนที่เหรอไม่น่าใช่มั้งไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรอะ แต่ดูรูปทรงเหมือนเหมือนตัวสุดตัวเมื่อกี้เลยอะที่ที่ไปเจอ โอเคถ้างั้นเดี๋ยว ไปเราไปต่อกันดีกว่า คือคืออันนี้อันนี้ขอพูดตามตรงนะคือแบบอ่า เพิ่งเพิ่งจะลองแปลครั้งแรกไม่จะเรียกว่าไงดี อาจจะมีแปลผิดแปลถูกไปบ้างก็แหละเนาะเพราะว่ายังไม่ค่อยเก่งเรื่องการแปลเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะพยายามไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคเท่ากับว่าโซนนี้เราเคลียร์ไปอีกโซนนึงนะมาก็น่าจะเหลือแค่ไม่กี่โซนแล้วแหละจากสภาพโอเคขึ้นข้างบนโอเคเออหาวทำไมวะเนี่ยเอ้ยหาวเฉยเมื่อคืนนอนไม่พอได้ไงมาทางนี้ แล้วก็ ไปไหนดีไปทางนี้ ใช่ไหม ใช่ปะไม่แน่ใจแต่ตรงนี้คืออะไรนี่เป็นทางต่อแล้วตรงนี้ล่ะอ๋อตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นโอเค อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวนะเราก็สามารถมาเช็คได้เดี๋ยวว่าเราเหลือเราเหลือกี่โซน มาดูกันหน่อยไหม เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว เอาเดี๋ยวนี่เราไปได้เลยเหรอ เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ หรือว่ามันนับตามจำนวนบอสไอ้นี่อะดิมันนับตามจำนวนบอสของอ่าตรงจุดจุดจุด spawn เราอะเห็นไหมอ่าถ้าจำถ้าจำได้กันถ้าจำกันได้นะคือจุด spawn เราอะ มันจะมีไอ้วงเล็กๆที่ว่าอยู่ตามตามจุด spawn ต่างๆมันอาจจะนับตามตรงนั้นก็ได้ เนาะ โอเคเอ้ยเอ้ยแต่พูดถึงก็ไวนะมามาถึงก็ได้เปิดประตูแล้วอะ เราจะตัด part ตรงนี้ดีไหมหรือยังไงดี เอาอย่างนี้ เข้า ขึ้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวลองขึ้นไปดู ว้าวโซนใหม่ เฮ้ยสวย สวยที่ไหนเนี่ย มืดๆด้วย เฮ้ยฝนตก อ่า ว้าว ว้าว เสียงสรันทำไม โอเค นี่ถ้าไปต่อก็น่าจะใกล้จบแล้วดิ ใช่ปะ ใช่ไหม ถ้าเราไปต่อนี่ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะจริง จริงโซนนั้นมันจะมีบอสอีกสองตัวแต่แบบเออไหนๆประตูเปิดแล้วอะก็ไอ้นี่เลยแล้วกัน ไปกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้มี อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจจะเข้าเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะเข้า เอา เอาแล้วเกิดมาก็ลงไปข้างล่าง <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจบ ตรงนี้ดีกว่า โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบ part กันตรงนี้นะฮะ เฮ้ยแต่แต่พูดถึง ไม่ได้ฆ่าอีกสองตัว บอสอีกสองตัวไม่ได้ฆ่า ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง งั้นงั้นขอเป็นเน้นจบ part เร็วแล้วกัน จริงๆบอสมันจะมีอีกสองตัวตรงตรงก่อนหน้านั้นอะตรงที่เราเคลียร์เคลียร์กันไปอะอ่ะ มันจะเหลืออีกสองตัว แต่ว่า เอาเป็นว่าผมข้ามไปเลยแล้วกัน ผมมาที่ใกล้ถึงใกล้ถึงจบ boss fight แล้วมั้ง น่าจะจากสภาพนะ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ กับวิญญาณไททัน part part เท่าไหร่วะ part สี่เออ part สี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจบไว้เท่านี้นะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปก็คงจะไปดูไอตัวไอตัวเมื่อกี้ก่อนแหละที่ผมหลงเข้าไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะหลุดเข้าไปแบบ คือทีแรกอ่ะ ทีแรกกะแบบว่า เออกะจะไม่เหยียบตรงนั้น แล้วก็แบบ เออจะลองเข้าไปดูซิว่ามันจะเหมือนบอสตัวอื่น ตัวแรกๆไหมที่ว่าเราต้องไปยิงก่อน มันถึงจะโจมตีเราอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่นี่คือเดินเข้าไปปุ๊บแม่งโจมตีก่อนเลย <laughs> ตกใจเหมือนกัน อึ้งอ่ะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย